เวลาเราฟังธรรม สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยคือเราต้องตั้งใจในการฟัง เพราะว่าถ้าเราฟังธรรมแล้วไม่ตั้งใจเนี่ยมันก็จะไม่กอบด้วยประโยชน์ ไม่เกิดประโยชน์ต่อตัวเราเอง ในการที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟัง ธรรมในครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เกิดประโยชน์ทีนี้ การแสดงธรรมเนี่ยจุดประสงค์เนี่ยเพื่อให้เรานำไปปฏิบัติตาม นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถเข้าถึง เวลาอาจารย์สอนธรรมะเนี่ยจุดประสงค์ในการแสดงธรรมหรือในการสอนธรรมะทุกวันนี้เนี่ยเจตจำนงเดียวคือแก้ไขความเห็นผิด สอนให้เราเองเป็นคนแก้ไขความเห็นผิด ไม่ใช่อาจารย์เป็นคนแก้ไขความเห็นผิดนะ พวกเราฟังแล้วนำไปแก้ความเห็นผิดของตัวเอง ทีนี้เรามีความเห็นผิดอะไรบ้าง ในโลกที่เรากำลังเห็นกันอยู่ หลายอย่างมากนะที่อาจารย์พยายามทำมาตลอด2 ปีเต็ม แล้วมันเพิ่งจะมามีชื่อเสียงเนี่ยก็ตอนประมาณสัก6 เดือนที่ผ่านมา จากไอ้คำถามที่เป็นความเห็นผิดของคนในโลกที่คิดว่าเสาไฟฟ้าหน้าบ้าน มีแล้วเนี่ยจะส่งผลไม่ดีต่อการใช้ชีวิต คิดว่าการมีเสาไฟเป็นกระโดงธูปอยู่หนึ่งดอก แล้วว่าจะเป็นตัวขวางโชคขวางลาภขวางทรัพย์ขวางเงินขวางทอง จะทำให้คนในบ้านเนี่ยเกิดการทะเลาะเบาะแว้งเพราะพลังงานของกระแสไฟฟ้าเนี่ยไม่ดี ก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่ทำให้คนรู้จักอาจารย์มากขึ้น จน ทั้งประเทศได้จากคลิปนั้น แล้วก็ทำให้เป็นอาจารย์เนี่ยมีโอกาสไปออกรายการโหนกระแสไปออกรายการอะไรสารพัดทั่วประเทศเต็มไปหมด ได้มีโอกาสไปออก ก็ทำให้คนเนี่ยรู้จักมากขึ้น แล้วก็ทำให้คนเนี่ยเริ่มออกรับเชิญอาจารย์เนี่ยไปบรรยายธรรมตามสถานที่ต่างๆ คนก็เริ่มเห็นมากขึ้น เริ่มติดตามขึ้น แล้วก็ถึงขั้นว่าเวลามีกระแสอะไรในสังคมเนี่ยนักข่าวก็จะวิ่งมาหาอาจารย์ที่บ้านละเป็นถึงขนาดนั้นอย่างเงี้ยมีประเด็นสังคมอะไรล่าสุดนี้ก็ประเด็นเรื่องตั้งท้องทิพย์ใช่ไหม ล่าสุดนั่นก็ แต่ละช่องก็จะมาสัมภาษณ์ อย่างเงี้ยแล้วก็หลายอย่างหลายประเด็นที่มันเป็นที่มาที่ไปในตรงนั้น ประเด็นคือมันเกิดจากการเนี่ยที่อาจารย์เนี่ยกระเทือนสังคม กระตุกต่อมสังคมที่มีความเห็นผิด เราไม่ได้มีความเห็นต่างจากเขา อาจารย์ก็มีความเห็นเหมือนกับทุกคน แต่อาจารย์เนี่ยแค่เอาความถูกต้องมาชี้ให้คนในสังคมเนี่ยได้เห็นว่านี่เรียกว่าสัจจะความจริงที่ประกอบด้วยเหตุและผล ไม่ใช่หลักความเชื่อ ที่เพียงแต่อาศัยความเชื่อเพียงอย่างเดียว แต่ไม่ประกอบด้วยเหตุและผล เช่นการร้องขอรอผลดลบันดาล ที่เราคิดว่าการบูชาอ้อนวอนร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วเราปรารถนาว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้จะสามารถดลบันดาลให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จ ร่ำรวยเงินทอง มีเงินมีทอง ได้จากการอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลจากเทพเทวา ไอ้แบบนี้มันไม่มีเหตุผล คำว่าไม่มีเหตุผลหมายความว่าเวลาเราไปบนบานศาลกล่าวแล้วเราได้มาคำถามคือได้มาได้ยังไง มีใครสามารถตอบได้ ถ้าจะให้ตอบเขาก็จะตอบว่าอ๋อเขาไปติดต่อตรงนี้พูดคุยตรง นี้ซื้อขายตรงนี้เสร็จแล้วได้ตรงนี้มา เกี่ยวอะไรกับเทพเทวาที่เราไปบนตรงไหนไหม ไม่ได้เกี่ยวแต่ถ้าเราถามหาเหตุผลจากคนที่แม้แต่ไม่ได้ ร้องขอรอผลโดนบันดาล แต่เขาลงมือกระทำเดี๋ยวนี้ตอนนี้ ย่อมสำเร็จผลได้เหมือนกันไหม ย่อมสำเร็จผลได้เหมือนกัน อาจจะถามว่าพนักงานในโรงแรมของเราทุกคนเนี่ย เวลาเราทำงาน การที่เราจะได้เงินเดือนเนี่ย คนหนึ่งอ้อนวอนขอร้องคนหนึ่งไม่อ้อนวอนขอร้องแต่ตกลงกันว่าเงินเดือน 15,000 เท่ากันมันจะยังเท่ากันอยู่ไหม ก็ยังเท่ากันนะในปัจจุบันมันก็ยังเงินเท่าเดิมเพราะว่ามันได้ 15,000 เท่าเดิมแม้ในปีนั้นมันจะอ้อนวอนร้องขอรอผลแค่ไหนก็ตามมันจะยังคงเงินเดือน 15,000 ไหม 15,000 แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าการกระทำทางกายวาจาและใจของแต่ละคนเริ่มไม่เหมือนกัน ไอ้คนบนบานศาลกล่าวแต่ไม่ขยันไอ้คนไม่บนบานศาลกล่าวแต่มีความขยันหมั่นเพียรอย่างยิ่ง เราคิดว่าปีต่อไปเงินเดือนใครจะขึ้นระหว่างไอ้คนเนี้ยอ้อนวอนขอร้องตลอดเวลาว่าให้ปีต่อไปเงินเดือนขึ้นเยอะๆได้โบนัสมากๆแต่ไอ้คนนี้ไม่อ้อนวอนร้องขอแต่ขยันหมั่นเพียรเราคิดว่าใครจะได้มากกว่ากัน ไอ้คนขยันถูกต้องปะแม้ไม่ขอมันก็ได้ถูกต้องไหมแสดงว่ามันอยู่ที่อะไรการกระทำของตัวมันเองไม่ได้เกี่ยวกับการอ้อนวอนขอร้อง ถ้าปัจจัยเดียวกัน ไอ้นี่ก็ขยันไอ้นี่ก็ขยันขยันเท่ากันทั้งคู่ คนหนึ่งอ้อนวอนร้องขออีกคนหนึ่งไม่ข้ออ้อนวอนร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราคิดว่าจะได้เท่ากันไหม พื้นฐานความขยันเท่ากัน คนหนึ่งอ้อนวอนร้องขออีกคนหนึ่งไม่อ้อนวอนร้องขอเราว่าผลจะได้เท่ากันไหม ย่อมเท่ากันเพราะอะไร ผลจากการกระทำ ทำไมไอ้คนนี้ถึงมีสิทธิ์ได้มากกว่าเทพเทวาบันดาลเหรอไม่ใช่แต่เพราะว่ามันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของเขาเองแต่ถ้าไอ้คนอ้อนวอนร้องขอรอผลเนี่ยมันได้ดีกว่าแสดงว่าไอ้คนอ้อนวอนมันขยันมากกว่าไอ้คนนี้หน่อยหนึ่ง ต้องมีเศษดีกว่าไม่ดีกว่าไม่มีทางเข้าตากรรมการถูกต้องไหม การจะเข้าตากรรมการได้มันต้องเห็นว่าดี ถ้าการอ้อนวอนร้องขอรอผลโดยบันดาลมันมีผลจริงต่อชีวิตเรา มันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้มันสามารถทำให้เรามีความสุขพ้นจากความทุกข์ได้ อาจจะถามว่าทำไมทุกวันนี้ เรายังเสื่อมอยู่ล่ะ ทำไมทุกวันนี้เรายังมีความทุกข์อยู่ทำไมทุกวันนี้เรายังเป็นหนี้สินอยู่ทำไมทุกวันนี้เรายังมีความทุกข์อยู่ทำไมทุกวันนี้เรายังเสียใจร้องไห้น้ำตาไหลเพราะพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักอยู่ ทำไมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นหรือเทพเทวาเหล่านั้นไม่สามารถดลบันดาลให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จหรือมีความสุขโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้ ทำไมทำไม่ได้เพราะพระพุทธเจ้าบอกว่าทุกสิ่งในโลกนี้ถ้ามีการดลบันดาลให้เกิดขึ้นตามความพอใจของใครได้ ในโลกนี้ใครจะเสื่อมจากอะไรได้ มันจะไม่มีใครทุกข์เลยมันจะไม่มีใครเดินสู่ความเสื่อมทุกคนจะเดินสู่จุดความสำเร็จอย่างเดียวเพราะอะไรเพราะเกิดจากการอ้อนวอนร้องขอรอผล หลายคนบอกว่ามันอาจจะมีคนเถียงกับอาจารย์ ว่าถ้าอย่างนั้นน่ะมันอยู่ที่กรรมของแต่ละคน เทพเทวาช่วยเราได้ก็ต้องช่วยไม่เกินกรรม วงเล็บคำว่าไม่เกินกรรม ในเมื่อไม่เกินกรรมแล้วมันจะมีอะไรจากการไปอ้อนวอนขอร้องในการช่วยกรรมนี้ได้เพราะสุดท้ายสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมไม่ใช่เป็นไปตามการดลบันดาลของใครถูกต้องไหม ดังนั้นถ้าจะพูดว่าไม่เกินกรรมมันต้องไม่เกินกรรมอยู่แล้วเพราะไม่มีอะไรเกินไปกว่ากรรมแสดงว่าการทำพิธีกรรมอ้อนวอนร้องขอรอผลสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบนบานศาลกล่าวจึงไม่มีผลจริง พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าผลของกรรมหรือวิบากแห่งกรรมเกิดขึ้นจาก3อย่างคือกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม การกระทำทางกายคำพูดทางวาจาความรู้สึกนึกคิดทางใจไอ้3อย่างนี้คือกรรมคือการกระทำของตัวเราเอง ถ้าเราบอกว่าเราอยากจะประสบความสำเร็จทำงานให้มี เขาเรียกอะไรให้มีการประสบความสำเร็จเป็นที่เข้าหน้าเข้าตาของผู้บริหาร เราจะต้องทำยังไงก็ต้องพัฒนากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของตนเอง เราคิดว่าการไปอาบน้ำมนต์มาพัฒนากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมยังไง กายกรรมคือการกระทำทางกายวจีกรรมคือคำพูดทางวาจามโนกรรมคือความรู้สึกนึกคิดทางใจ เราบอกว่าเราอยากจะพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้นให้มันพ้นจากเคราะห์โศกโรคภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจัญไรทั้งหลายทั้งปวงอย่าได้มีแก่เราจงบำลาไปจงหายไป เราก็เลยไปทำพิธีอาบน้ำมนต์ไปทำพิธีสะเดาะเคราะห์ไปนอนในโรงศพไปเอาสายศีลโยงตัวเองไปบังสกุลเป็นบังสกุลตายเพื่อสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาต่อชีวิตของตนให้รอดปลอดภัยจากวิบากกรรมเหล่านี้ที่ตัวเองเคยสร้างเหตุไว้ เราคิดว่ามันจะรอดได้ไหมล่ะ มันรอดไม่ได้สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเมื่อเรากระทำกรรมใดไว้บุคคลนั้นย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นการกระทำหรือกรรมก็คือกายวาจาและใจ พูดสิ่งใดต้องรับผลจากคำพูดนั้นลงมือกระทำในสิ่งใดต้องรับผลในสิ่งนั้นคิดนึกตรีตรึกถึงสิ่งใดย่อมได้รับผลเพราะความคิดนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้หนีไม่พ้นย่อมได้รับผลของการกระทำตัวนี้เสมอ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยเราหนีการกระทำตัวเองไม่ได้เพราะมันเป็นผลที่ต้องรับหลีกเลี่ยงไม่ได้มันต้องเผชิญ ทีนี้วิธีการแก้กรรมพระพุทธเจ้าเรียกว่ากรรมนิโรธคามินีปฏิปทา ปฏิปทาให้ถึงความสิ้นกรรมด้วยมรรคมีองค์8เป็นหนทางในการแก้ไขความทุกข์อย่างเบ็ดเสร็จจบรอบครบถ้วนตามกระบวนความ เราอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องใดต้องกลับไปแก้ไขที่ต้นเหตุต้นเหตุของการที่ทำให้เราได้เงินเดือนคืออะไรขยันทำงาน ทำงานตามหน้าที่ของตนเองอย่างดีนั่นแหละเป็นต้นเหตุของการได้เงิน เงินเดือนของพวกเราอ่ะมันเป็นปลายทางแล้ว ถูกต้องป่ะเราต้องทำงานก่อนจึงได้เงินเดือนถูกต้องไหมดังนั้นเงินเดือนเนี่ยเป็นผลต้นเหตุคือการลงมือกระทำ ถ้าเราไม่ลงมือกระทำผลของการได้เงินเดือนย่อมเกิดขึ้นไม่ได้ ดังนั้นนอนอยู่บ้านเฉยๆมีโอกาสได้เงินเดือนไหม ไม่มีแต่ถ้าสร้างเหตุสร้างปัจจัยในการลงมือกระทำย่อมได้เงินเดือนไหมย่อมได้เงินเดือนในขณะที่เราทำงานจำเป็นต้องไปอ้อนวอนขอร้องเทพเทวาเพื่อให้ได้เงินเดือนในเดือนนั้นไหม ไม่จำเป็นเพราะอะไรเมื่อทำงานย่อมได้เงินเดือนเกี่ยวอะไรกับการอ้อนวอนร้องขอไหม ไม่เกี่ยวเห็นไหมเราเข้าใจเหตุผลง่ายๆสั้นๆแค่นี้หรือยังว่าการอ้อนวอนร้องขอมันไม่มีความจำเป็นต่อการใช้ชีวิตของเราเพราะสุดท้ายถ้าเราลงมือกระทำย่อมได้เงินเดือนอยู่แล้ว ดังนั้นต่อให้เป็นพนักงานที่นี่หรือพนักงานที่ไหนที่จะเป็นคนที่มีการอ้อนวอนร้องขอหรือไม่มีการอ้อนวอนร้องขอย่อมได้ผลของเงินเดือนตามการกระทำและความสามารถสติปัญญาของตนเองเท่านั้นไม่เกี่ยวข้อง อาจารย์ถามว่าถ้าการร้องขอรอผลดลบันดาลมามีจริง ทำพิธีกรรมเลยเนี่ยทำในโรงแรมก็ได้ลองทำดูแล้วให้ผู้บริหารเนี่ยอนุมัติเงินเดือนให้เรามากกว่าชาวบ้านเขาเราคิดว่าเราจะได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้อ้าวทำไมอ่ะก็ในเมื่อการดลบันดาลมันมีจริงตามความเชื่อพวกเราไม่ใช่เหรอทำไมทีนี้บอกไม่ได้อ่ะก็ในเมื่อเวลาเราไปอ้อนวอนขอร้องเวลาขอหวยเรายังบอกมันถูกเลยทำไมเวลาขอเงินเดือนไม่ถูกสักทีนึงวะ ทำไมไม่ถูกสักทีปีนี้จะปรับกี่บาทถูกไหมไม่เคยถูกเลยมันไม่มีทางเดาได้นะปีนี้จะได้โบนัสเท่าไหร่รู้ไหมรู้บ้างไม่รู้บ้างปีนี้จะได้อะไรไม่ได้อะไรรู้ไหมก็ไม่รู้เห็นไหมทำไมเราไม่เคยได้จากความต้องการของตัวเองแต่เรากลับไปรอคอยรอผลเกี่ยวกับเรื่องการลุ้นโชคเสี่ยงโชคแล้วเราก็บอกว่าเนี่ยเทพเทวาช่วยทำไมเทพเทวาช่วยแต่เรื่องหวยทำไมเทพเทวาไม่ช่วยในการทำมาหากินทำไมเทพเทวาไม่ช่วยเราในการพัฒนาศักยภาพสติสัมปชัญญะความรู้ความสามารถของตัวเรา ให้เราเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จจนสามารถขึ้นไปนั่งในตำแหน่งผู้บริหารมีเงินเพียงพอต่อการใช้จ่ายในหนี้ในสินในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของตัวเองเอ้าทำไมไม่ขอร้องอย่างนั้นล่ะ ทำไมเราไปนั่งแต่หวยเพราะนั้นถ้าเทพเทวาบันดาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาลได้จริง ทุกคนในที่นี้จะต้องประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตทั้งหมดเพราะเราขอแต่ละคนมีใครขอน้อยๆไหมไม่มีวันนี้ขอให้ได้เงินสัก20 บาทมีใครขอแบบนี้ไหม ไม่มีมันมีแต่ขออะไรขอให้ได้เงินแสนขอให้ได้เงินล้านถูกต้องป่ะมีใครไหมไม่ต้องขอเยอะขอให้ถูก2ตัวสัก10 บาทก็พอแล้วอย่างเงี้ยมีไหมไม่มีมันมีแต่ขออะไรขอให้ถูกรางวัลที่1สักทีเธอจะได้หมดหนี้หมดสินทีเรามีแต่ขอเยอะๆใช่ป่ะ แต่ทำไมถ้าบอกว่าขอได้จริงทำไมเราไม่ขอเงินเดือนสักล้านหนึ่งล่ะทำไมไม่ขอแบบนี้อ่ะมันได้มันมีโอกาสได้มากกว่าไหมมากกว่าที่จะต้องไปนั่งลุ้นหวยรวยเบอร์ไหมทำไมเราไม่ขอให้ตัวเองประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตแล้วเราจะได้มีธุรกิจกิจการงานของตัวเองบริหารจัดการการเงินการทองของตัวเองอย่างประสบสุขประสบความสำเร็จเราจะได้ร่ำรวยจากการหาเลี้ยงชีวิตไม่ต้องไปนั่งหวังพึ่งเงินพึ่งทองจากการซื้อหวย เจ้าของโรงแรมนี่ซื้อหวยไหมเนี่ย คิดว่า ซื้อไหม ไม่ซื้อใช่ป่ะเพราะว่าเขาหาได้มากกว่าการที่เขาต้องไปนั่งลุ้นหวยถูกต้องป่ะถ้าเล่นหุ้นโอเคไหมถ้าเล่นหุ้นอาจจะเล่นก็ได้มันไม่แน่เพราะมันมีโอกาสได้มากกว่า มันเลยมีวลีกรรมว่าวาทกรรมในโลกประเทศไทยที่เราพูดว่าคนรวยเนี่ยเล่นหุ้นคนจนเนี่ยเล่นหวย แล้วมันจริงตามนั้นไหม มันจริงเพราะอะไรอ่ะมันเป็นการหวังลมลงแล้งๆแล้วเขาพูดว่าอะไรโฟกัสไปที่อะไรคนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้น เพราะมันโฟกัสได้ชัดเจนว่าเขาสามารถคาดการคาดคะเนได้เลยว่าไอ้ตรงเนี้ยจะขึ้นบวกจะติดลบยังไงมันมีโอกาสในการเทขายจะได้เงินกลับมาจะได้ผลกำไรกี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงมันเห็นได้อย่างชัดเจนเขาคะเนได้จากความรู้ความสามารถประสบการณ์และการดูตลาดในพื้นที่เขาเกิดจากการคิดและวิเคราะห์ อาจจะมีคนเถียงอาจารย์อาจารย์หนูก็วิเคราะห์นะหนูคำนวณทุกงวดเลยว่ามันจะได้ออกมาเป็นแบบไหน เราก็อาจจะมีตรรกะของเราในการคำนวณสิ่งนั้นให้มันออกมาเป็นตามความพอใจของเราหรืออาจจะสามารถถูกหวยได้อาจารย์หนูเก่งประจำมันก็ถูกนะแต่คำถามคือหักแล้วเหลือกี่บาท บางคนซื้อหวยเนี่ยงวดหนึ่งเยอะมากแล้วถูกดีใจจะเป็นจะตายแต่เวลาหักออกมาอย่างเงี้ยติดลบ ไม่เหลือ สุดท้ายแล้วเวลามานั่งคำนวณกันจริงๆปีหนึ่งอ่ะ มันพอไหม ไม่พออาจารย์เคยไปออกช่อง5นะรายการ The People Show ไอ้แม่บ้านหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแม่บ้านประจำห้องส่งนะหรือประจำรายการอะไรสักอย่างเลยนะ มันเหมือนกับประมาณว่า ไอ้พิธีกรรายการก็เดินมาบอกอาจารย์เนี่ยด่ามาหน่อย วันๆไม่ทำอะไรเล่นหวยเงินงวดหนึ่งงวดหนึ่งเนี่ยไม่ใช่แม่บ้านสิเป็นโปรดิวเซอร์หรือยังไงสักแน่ใจ ไม่ใช่พี่อู๊ดอีกคนหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ยอาจารย์ด่ามาหน่อยบอกว่ามันเล่นหวยงวดหนึ่งเนี่ย 2-3 หมื่นบาทอาจารย์หันไปโอ้โหมึงทำงานที่เป็นเจ้าของรายการหรือว่าเป็นโปรดิวเซอร์วะเนี่ยทำไมมันถึงได้เล่นหวยได้มากขนาดนั้นอาจารย์ก็ถามว่าถูกไหมบอกถูกอาจารย์อาจารย์ถามว่าแล้วได้กำไรไหมเงียบ พอเวลาถามถึงกำไรเลยเงียบแล้วไม่สามารถตอบแล้วว่าได้หรือไม่ได้ เห็นไหมมันไปอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลแต่ละต่างแต่ละอย่างแต่ละอย่างคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะสามารถดลบันดาลได้คำถามคือทำไมมันดลบันดาลแค่ได้เรื่องหวยวะทำไมมันดลบันดาลเรื่องอื่นไม่ได้อะทำไมมันดลบันดาลให้เราสำเร็จไม่ได้ทำไมดลบันดาลให้เราหมดหนี้สินไม่ได้วะ เนี่ย แต่เมื่อวานเนี่ยอาจารย์ไปบรรยายธรรม ในงานปฏิบัติธรรมของตัวเองอะนะ2 วันที่ผ่านมาประมาณ 4,000 คนเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย มีคนหนึ่งเนี่ยเดินเอาพวงมาลัยมาให้อาจารย์แล้วบอกว่าอาจารย์เล่าหลายรอบแล้ว อาจารย์ หนูเนี่ยมาขอบคุณอาจารย์ที่ทำให้หนูเนี่ยหมดหนี้สินอาจารย์บอกว่าอ้าวแล้วอาจารย์ไปทำอะไรให้ทำไมหมดหนี้สินหนูเอาคลิปวิดีโออาจารย์เนี่ยอาจจะเวลาจะไลฟ์สดไปไหนมาไหนเนี่ยหนูเนี่ยตัดแคปคลิปอาจารย์ไปลง YouTube ช่องตัวเองแล้วยังไงมันบอกว่าหนูได้ตังค์จนหนูว่าปลดหนี้สินได้เลยโอ้มันยังได้ตังค์อาจารย์ยังไม่ได้ตังค์ในทุกวันเนี่ยนะ มันไปทำช่อง YouTube จนมันตัวมันเองมันปลดหนี้สินได้ตัวเองยังไม่มีเงินจะใช้จ่ายในการดูแลแต่ละคนแต่ละคนยังหาไม่ได้เต็มที่อย่างที่ต้องคุยการหายังไม่ได้เงินสักบาทเลยจาก YouTube อาจารย์เนี่ย ทำไม่เป็น แล้วตอนหลังมามันก็บอกว่ามันปลดหนี้สินตัวเองได้หมดแล้วมันบอกว่าเดือนแรกมันทำเนี่ย 80,000 เดือนที่2ทำเนี่ยแสนกว่าบาทมันบอกว่าปลดหนี้หมดเลยมันเป็นค่าโฆษณาใน YouTube เขานะยูทูบเบอร์มันถึงได้รวยไง คนไม่ต้องทำงานอะไรนั่งทำคอนเทนต์อย่างเดียว มันตามติดอาจารย์อย่างเงี้ยมันเอาคลิปไปลงรวยไปหลายคนแล้วได้เงินได้ทองกันเป็นแสนๆต่อเดือนอ่ะคิดดูแล้วกันมันเอาคลิปไปลงอ่ะช่วงที่เป็นกระแสช่วงที่เป็นไวรัลมากๆอย่างเงี้ยคนก็เอาไปตัดไปลงจนเกิดรายได้กันเนี่ยมันเกิดจากการกระทำของตัวเขาเองแล้วเขาก็ไม่ได้ไปอ้อนวอนร้องขอรอผลโดนบันดาลแต่เขาสร้างเหตุปัจจัยอย่างถูกต้องตามที่อาจารย์สอนตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเขาก็เริ่มสร้างเหตุปัจจัยที่ตัวเขาเองเริ่มทำงานเริ่มขวนขวายในการหาเงินหาทองจนในที่สุดเขาได้เงินทองตามความสามารถที่มีของตัวเขาเองแล้วเขาก็สามารถปลดหนี้สินตัวเขาเองได้ไม่ได้รายแรกนะมีไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ที่ตั้งแต่มาฟังอาจารย์แล้วปลดหนี้สินได้ ไม่ใช่ว่าเกี่ยวข้องกับอาจารย์ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอาจารย์เลยอาจารย์ไม่สามารถเนรมิตใครได้ให้ใครหมดหนี้สินอาจารย์ได้แค่สั่งสอนธรรมะตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วเมื่อเขาฟังเขาเกิดความเข้าใจเขาย่อมน้อมเข้ามาใส่ตัวเขาเอง แล้วเมื่อเขาเข้าใจเขาจึงนำผลของการฟังนี้นำไปปฏิบัติแก้ไขเมื่อเขานำไปปฏิบัติแก้ไขเขาย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นคือชีวิตเขาย่อมเปลี่ยนแปลงได้แล้วหมดหนี้สิน อาจารย์ยังพูดประเหมือนเมื่อวานยังพูดในประกาศในงานว่าเฮ้ยอาจารย์หมดหนี้สินแล้วนะพวกเราทุกคนต้องรีบหมดหนี้สินได้แล้วนะ ทุกคนก็รอกันเลยว่าโอเคขอให้หมดโดยเร็ววันแล้วหลายคนมันหมดจริงๆหลายคนปลดไปได้หลายก้อนหลายคนจะโดนยึดบ้านเขาไม่สามารถสร้างเหตุสร้างปัจจัยเริ่มขวนขวายในการหาเงินหาทองจนในที่สุดเขาสามารถปลดหนี้บางส่วนบางยอดได้ไม่โดนยึดบ้านไม่โดนยึดรถหลายคนต่อหลายคนเริ่มไปสร้างเหตุเริ่มวิ่งหาเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะสิ่งเหล่านั้นไม่สามารถแก้ไขความทุกข์ในชีวิตเขาได้จริง พระพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อเราเจอความทุกข์เข้าจู่โจมเราจะหาที่พึ่ง แต่เราหาที่พึ่งอะไรต้นไม้ป่าเขาป่าช้าป่าชัดที่ว่าลอมฟางสารภูมิเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จอมปลวกล่าสุดก็งูกินงูแดกตัวเองเข้าไป ล่าสุดนั้นเราเริ่มไปกินเราเริ่มไปบูชาสิ่งเหล่านั้นใช่ไหมเริ่มบูชาได้แม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉาน เราดูแล้วกันนะมนุษย์นี้ประเสริฐสุดๆในการบรรลุธรรมได้ มนุษย์เนี่ยประเสริฐที่สุดอินทรีย์เนี่ยเพียงพอต่อการบรรลุธรรมได้แม้แต่เทวดายังสู้มนุษย์ไม่ได้แม้แต่เทวดายังยกมือไหว้ต่อมนุษย์ผู้มีศีล เราดูเอาแล้วกันนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมนุษย์ประเสริฐขนาดไหนแม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังเกิดในฐานะการเป็นมนุษย์ อะไรจะประเสริฐไปกว่ามนุษย์เทวดาเป็นสุคติกว่ามนุษย์ก็จริงแต่เทวดามองเห็นทุกข์ยากมากจึงไม่สามารถเข้าถึงกระแสแห่งพระธรรมคำสั่งสอนจนสามารถเดินออกจากความพ้นทุกข์ได้ยากเทวดาบรรลุธรรมได้น้อยแต่มนุษย์เนี่ยบรรลุธรรมได้มากถ้าเทียบกันตามปริมาณตามอัตราส่วนมนุษย์บรรลุได้ง่ายกว่า พระพุทธเจ้าจึงมาเกิดในบริบทของมนุษย์เนี่ยไม่ไปเกิดเป็นเทวดาทั้งที่เทวดามีมากถ้ามันสุขขนาดนั้นแต่เพราะเทวดาก็สุขเกินไปจนไม่สามารถมองเห็นโทษภัยของการใช้ชีวิตได้จึงต้องสอนแก่มนุษย์จึงเกิดแก่มนุษย์นี้ สามารถสอนให้เราเนี่ยพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายได้ เราฟังเอาดูดิว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันสำคัญขนาดไหนการที่เราต้องเข้าใจเหตุและผลในการได้มา ถ้าเรายังเข้าใจเรื่องนี้ไม่ได้ ชีวิตเราไม่มีทางมีความสุขแล้วเราจะไม่เริ่มสร้างเหตุที่ถูกต้อง เรารู้ไหมว่าทำไมวันนี้อาจารย์ประสบความสำเร็จได้ทั้งที่อย่างพิธีกรแนะนำอาจารย์เนี่ย ไม่น่าเชิญมาบรรยาย อาจารย์ฟังทีใดจะสะดุ้งทุกทีเลยนะ มันจะมีอยู่ไม่กี่ที่ที่จะเวลาว่านั่นจะแนะนำอาจารย์ตั้งแต่เปิดร้านซักรีดแล้วเจ๊งอย่างเงี้ยนะ ไม่ค่อยมีมันจะน้อยที่มากเลยแต่มีหลายที่นะคือที่เล่ามานะมันเล่าแต่ละอย่างแต่ละอย่างแต่ละอย่างในการปูทางเส้นทางมานะกูอยากจะเดินออกจากห้องมากเลยไอ้คนแบบนี้เหรอจะมาเป็นตัวอย่างให้ได้นะอาจารย์ฟังตัวเองอาจารย์บอกกูน่าบรรยายไม่ได้ไม่น่าบรรยายนะปูทางมาแบบโอ้โหมีแต่ความเละเทะเปื้อนมากในชีวิต แต่ทุกวันนี้เรามาประสบความถ้าอาจารย์ไม่มีโอกาสในการได้เห็นแสงธรรมะของพระพุทธเจ้า ไม่มีโอกาสในการเข้าใจในเนื้ออรรถเนื้อธรรมของพระพุทธเจ้า อาจารย์จะเดินออกจากสิ่งเหล่านั้นจนประสบความสำเร็จในปัจจุบันนี้ไม่ได้เลย ต้องพูดตามความเป็นจริงหลายคนเนี่ยพยายามโจษจันอาจารย์มากหลายคนเนี่ยพยายามแอนตี้อาจารย์หลายคนพยายามใส่ร้ายป้ายเสียอาจารย์อย่างยิ่งเช่น มึงมันก็แค่คนหากินกับธรรมะพุทธเจ้า มึงก็แค่คนที่แสวงหาผลประโยชน์โดยเห็นช่องทางของความโง่ของคน พวกเราโดนด่าว่าโง่นะเพราะเชิญอาจารย์มาบรรยาย ใครก็ตามที่ฟังธรรมะจากอาจารย์คนที่เกลียดอาจารย์จะด่าทุกคนว่าด้อมทุย พวกเราเป็นด้อมทุยอาจารย์กำลังทำอนุสาวรีย์ด้อมทุยที่บ้านตอนนี้ไปซื้อควายมาเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็ทำป้ายมาให้อาจารย์เรียบร้อยเลยว่าอนุสาวรีย์ด้อมทุยกับควายตื่นธรรม แขวะแขวะกันไปแขวะกันมาอยู่อย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วเนี่ยการที่กระแสมันตีมาอย่างนี้ เพราะอะไร เพราะว่าเราสำเร็จเราจำไว้ทุกครั้งที่มีคนด่าเราด้วยเจตนาไม่ดีนะ เจตนาไม่ดี เจตนาในการค่อนแขวะไม่มีเจตนาในการที่จะ เป็นกัลยาณมิตรเรา พวกนี้ในการที่จะพยายามวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็แล้วแต่เพราะเราทำได้สำเร็จ เราจำไว้ในการใช้ชีวิตของเรา ในการทำงานของเราถ้าเราไม่โดนด่าแปลว่าเราทำงานไม่สำเร็จ ถ้าเราโดนด่าแปลว่าเรากำลังทำงานได้อย่างสำเร็จคนทำงานเท่านั้นนะที่คนที่โดนด่าเพราะอะไรมันจะมีข้อบกพร่องนะ ไม่มีใครทำงานแล้วไม่มีข้อบกพร่องทุกคนแล้วล้วนแล้วแต่มีข้อบกพร่องทั้งสิ้นไม่มีใครวิเศษเลิศเลอ perfect ไม่มีทางทุกอย่างต้องมีจุดพลอยทุกอย่างต้องมีจุดที่เรียกว่ามีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดามันผิดพลาดได้เราคิดว่าผมบนหัวเราอ่ะ มันจะดำทุกเส้นเหรอ แล้วมีผมเส้นไหนที่มันจะแข็งแรงถึงขั้นไม่หลุดร่วงได้มีไหม ไม่มีเราว่าเสื้อผ้าเราสะอาดทุกอนูของรูขุมขนเหรอไม่มันก็ต้องมีจุดด่างพร้อยใช่ไหมแต่อยู่ที่ว่าใครจะไปมองเห็น สมมติผู้ชายหรือผู้หญิงใส่กางเกงมาไม่ได้รูดซิปอะ เราว่าถ้าคนมองอ่ะจุดมองตั้งเยอะแยะทำไมมันต้องสายตามันต้องไปมองตรงซิปคำถาม รู้ได้ไงว่าเขาไม่ได้รูดซิปแสดงว่าตามึงมองเป้าเขา มีจุดโฟกัสไปที่หอยกระหำแน่นอน ถูกต้องป่ะมันถึงได้เห็นได้ว่าซิปมันไม่ได้รูดแสดงว่ามันต้องมีจุดโฟกัสบางอย่างบางจุดเช่นเดียวกับการทำงานคนไม่ทำงานจะเจอจุดบกพร่องได้ยังไง คนไม่ทำงานจะรู้ได้ไงว่ามันจะมีโอกาสในการผิดพลาดคนทำงานเท่านั้นคือคนที่มีโอกาสผิดพลาดคนไม่มีโอกาสผิดพลาดแสดงว่าเขาไม่เคยทำงานนอนอยู่เฉยๆจะมีโอกาสผิดพลาดได้ไหม ย่อมไม่ได้ก็มันนอนเฉยๆแต่คนทำงานอยู่ตลอดเวลามันย่อมมีเรื่องให้ผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดา ในฐานะของเราเป็นคนที่ทำงาน การที่เรามีโอกาสในการผิดพลาดแล้วต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ไม่ใช่ผิดพลาดเรื่องเดิมๆซ้ำๆจนเกิดความเคยชินนอนเนื่องในสันดาน ต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกครั้งที่มีการผิดพลาดทำคืนต่อทำสำรวมระวังไม่กลับไปทำในความผิดพลาดนั้นอีกนี่คือคนที่จะมีโอกาสในการประสบความสำเร็จ แต่คนที่ไม่คิดที่จะขวนขวายในการแก้เลยผิดแล้วผิดอีกผิดซ้ำผิดซ้ำผิดจุดเดิมๆซ้ำๆบ่อยๆจนเกิดความเคยชิน พวกนี้จะไม่มีโอกาสหรือไม่มีวันในการพัฒนาตัวเองให้ประสบความสำเร็จได้เลยเพราะเขาไม่คิดจะพัฒนาเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นคนทำงานผิดพลาดเป็นเรื่องปกติแม้จะผิดซ้ำในเรื่องเดิมแต่นานๆทีจะมีโอกาสกลับมาผิดอีกทีก็ยังไม่เป็นไร ไม่ใช่ผิดซ้ำๆบ่อยๆมันต้องไม่บ่อยเพราะโอกาสพลาดมันเกิดขึ้นได้เสมอไม่มีใคร 100% เราตัดเล็บตัวเองตัดบ่อยๆซ้ำๆบางทียังเข้าเนื้อด้วยซ้ำเรายังพลาดทำบ่อยๆซ้ำๆด้วยซ้ำตัวเราเองเนี่ยเห็นลูกน้องหรือเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานมันลืมในการทำงานลืมอีกแล้วผิดอีกแล้วพลาดอีกแล้วตัวเราเองยังลืมบ่อยๆซ้ำๆในการหยิบของลืมกระเป๋าตังค์ออกมาแล้วถึงตรงนี้แล้วลืมอันนี้วิ่งกลับไปลืมปิดไฟในบ้านลืมเอาอันนั้นมาลืมหยิบอันนี้มาเรายังลืมไหมเรายังลืมเป็นประจำจนเกิดความเคยชิน ทุกคนมันเดินสู่ความเสื่อมด้วยกันทั้งสิ้นแต่มนุษย์เราทุกคนเนี่ยไปโฟกัสที่ว่าทุกคนต้องสมบูรณ์แบบตามความพอใจของตัวเอง คำถามจะมีใครสมบูรณ์แบบในเมื่อเราอยากได้ความสมบูรณ์แบบจากคนอื่นกลับมาถามตัวเองหรือยังว่าเรามีความสมบูรณ์แบบแล้วหรือยัง เรายังไม่มีความสมบูรณ์แบบแล้วเราจะไปหาความสมบูรณ์แบบจากใคร ก่อนเราจะตำหนิติติงใครเราต้องกลับมาดูตัวเองก่อนว่าเรายังเป็นแบบนั้นอยู่ไหมถ้ายังเป็นแบบนั้นอยู่ติใครก็ไม่ได้เพราะอะไรเพราะตัวเราเองก็ยังเป็น ก่อนเราจะทำสิ่งใด ให้คนอื่นทำตามความพอใจเรา เราต้องกลับมาแก้ไขตัวเราเองให้ดีแล้วเราถึงจะสามารถไปแก้ไขคนอื่นให้ดีได้ไม่งั้นเมื่อเราทำไม่ดีเรากลับไปแก้ไขคนอื่นปัญหามันจะเกิดอะไรขึ้น ปัญหามันจะเกิดตรงที่ว่าเขาจะไม่รับฟังการแก้ไขหรือการตำหนิติติงนั้น สุดท้ายแล้วมันจะเกิดปัญหาตรงที่ว่า สติสัมปชัญญะในการดำเนินชีวิตในการใช้ชีวิตของเรา มันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่กระทบกับทางต่อกันและกัน เพราะไม่สามารถทำได้ เช่นเราแนะนำบอกสอนบอกกล่าวแก่เขา แต่เกิดอะไรขึ้น เขาเห็นว่าอ้าวมึงยังทำเลยอะมาแนะนำอะไร ตัวเองก็ยังไม่ดีเกิดการทะเลาะเบาะแว้งไหมแม้เขาไม่ได้พูดกับเราโดยตรง แต่เขาไปพูดลับหลังกับเราไหมพูดลับหลัง สุดท้ายมันก็เกิดการทิ่มแทงกันด้วยวาจาแห่งหอกปากขาดซึ่งสติสัมปชัญญะในการดำเนินชีวิต ผลที่ได้รับความทุกข์ก็วิ่งเข้าหาจู่โจมเรา เกิดการไม่สมัครสมานสามัคคีกันกันในองค์กร ก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกัน นั่นแหละโทษภัยที่เกิดขึ้น จากการที่อะไร จากการที่แต่ละคนไม่คิดจะกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง คิดแต่อยากจะเปลี่ยนแปลงคนอื่น